ชีวิตยังคงดำเนินต่อไป แต่เหมือนว่าเราไม่ได้ใช้มันเลย ในช่วงเวลาที่เราจดจ่ออยู่กับภาระหน้าที่ ซึ่งวันนี้ก็ได้เวลาที่ผมจะได้ใช้มัน และกลับไปสะสางสิ่งที่เคยติดค้าง ด้วยการเดินทางไปที่นี่ให้ถึงสักที คืนวันศุกร์หลังเลิกงาน ผมมาขึ้นรถที่หมอชิดในรอบเวลา 5 ทุ่ม เพื่อที่จะเดินทางไปยังหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งหมุดหมายของผมนั้นก็คือภูทับเบิก สถานที่ที่ผมตั้งใจจะไปตั้งแต่ครั้งที่ไปเที่ยวฟูจิเมืองเลย ผมมาถึงหล่มสักตั้งแต่เช้ามืด แต่ก็ดูเหมือนว่าร้านเช่ามอเตอร์ไซค์ก็จะเปิดแล้วเช่นกัน เที่ยวคนเดียว 2 วัน 1 คืน คงจะเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคนไม่ค่อยจะมีเวลาสักเท่าไหร่อย่างผม ช่วงเช้าอากาศเย็นสบายกับการขับขี่มอเตอร์ไซค์ เส้นทางไม่ไกลมากจากหล่มสักไปยังภูทับเบิก ระหว่างทางผมสังเกตเห็นโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำเฮีย ผมไม่ได้รีบร้อนอะไรสำหรับทริปนี้ ผมจึงแวะเข้ามาที่นี่ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นผมคนเดียวที่เป็นผู้มาเยือน ที่นี่ถูกสร้างขึ้นเพื่อช่วยเหลือราษฎรชาวอำเภอหล่มเก่า ให้มีน้ำกินน้ำใช้และทำการเกษตรได้อย่างเพียงพอตลอดทั้งปี ทุกสิ่งที่อาศัยอยู่บนพื้นดิน ทั้งสัตว์และพืชล้วนต้องพึ่งพาน้ำทั้งสิ้น การอดทนกับการทำสิ่งที่ไม่อยากทำมากจนเกินไป ท้ายที่สุดสุขภาพจิตของเรานั้นก็จะเสียแน่นอน หากเราตกอยู่ในสถานการณ์เหล่านี้ ก็ควรที่จะทำให้ชีวิตของเราสนุกขึ้น ความเย็นของอากาศเริ่มแทรกซึมเข้าสู่ร่างกายผม เมื่อเราเข้าสู่ทางขึ้นไปยังภูทับเบิก เส้นทางเริ่มชันสมคำล่ำลือ แต่ผมก็สนุกทุกครั้งที่ได้เจอกับเส้นทางใหม่ๆแบบนี้ 111 โค้งผ่านไป ผมเข้ามาถึงภูทับเบิก ที่นี่มากมายไปด้วยรีสอร์ทที่พักและนักท่องเที่ยว ผมขึ้นมาถึงอาคารหอดูดาว และที่วัดอุณหภูมิภูทับเบิก จุดที่เปรียบเสมือนแลนด์มาร์คสำคัญสำหรับผู้มาเยือน ความสูงจากระดับน้ำทะเล 1,768 เมตร ที่ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ไกลๆ นั่นคือวัดป่าภูทับเบิก ซึ่งผมคงจะต้องเข้าไปดูให้เห็นใกล้ๆ ผมขับรถห่างออกมาจากผู้คนเยอะๆ และเข้ามาที่วัดป่าภูทับเบิก วัดที่ขึ้นชื่อว่าสูงที่สุดในประเทศไทย ยอดเขาสูง 1,786 เมตร จากระดับน้ำทะเล จุดเด่นของวัดป่าภูทับเบิกก็คือ พระมหาธาตุเจดีย์โพธิปักขิยธรรม ที่มีความโดดเด่นแม้จะมองจากที่ไกลๆ บริเวณรอบๆวัด เราก็ยังสามารถเดินชมวิวสวยๆของภูเขาได้ และใครที่ชื่นชอบงานสถาปัตยกรรม ที่นี่ก็มีให้เราได้เดินเยี่ยมชมอยู่เยอะมาก ไม่มีใครจะมีความสุขได้ตลอดเวลา แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องนั่งรอให้ความสุขนั้นเกิดขึ้นเอง เพราะมันยังมีอีกหลายแนวทางที่สามารถช่วยเราได้ ทุกๆครั้งที่ผมได้ออกมาขับรถชมวิวธรรมชาติสองข้างทางแบบนี้ บางทีมันก็ทำให้ใบหน้าของผมนั้นเปื้อนไปด้วยรอยยิ้ม และผมว่าสิ่งนี้มันน่าจะเป็นสิ่งที่ช่วยค้ำจุนจิตใจที่ทำให้ผมนั้นรู้สึกมีความสุขอีกครั้ง ผมขับรถมาเรื่อยๆจนถึงที่นี่ สันหลังมังกร เส้นทางสู่นาสะอุ้ง ถนนที่แวดล้อมไปด้วยภูเขา พืชพันธุ์ สำหรับคนที่ไม่ชอบความวุ่นวาย ที่นี่ตอนนี้คือสิ่งที่น่าจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี ซึ่งผมเองก็รู้สึกพึงพอใจกับที่นี่เป็นพิเศษ
ทำไมเขาถึงเรียกว่าสันหลังมังกรนะครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะแต่ว่ามัน ถ้าแบบฝนตกหนักๆอะค่ะพี่
ครับ
เหมือนปีที่แล้วที่น้ำท่วมหล่มเก่าค่ะเหมือนมันเคลื่อนไหวหรืออะไรสักอย่าง
อ๋อ
ค่ะแต่ไม่เห็นตอนมันเคลื่อนไหวค่ะพี่แต่ว่าเขาบอกว่ามันเป็น
อืม
แบบ10 ปีมีครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอะไรเคลื่อนไหวอะครับ
เขาก็ ไม่รู้ว่าพี่มันอยู่ใต้ดิน <laughs> มันก็จะคล้ายๆเขาบอกว่าคล้ายๆพญานาคค่ะแต่ว่าเขาเรียกเป็นมังกร
อ๋อ อ๋อ
ไม่นั้นก็น่าจะผ่านมาสักประมาณ5-6 ปีได้อะค่ะพี่
อืม แต่ถนนตรงนี้เสร็จนานยังครับ
ประมาณ4 เดือนค่ะ
อ๋อเพิ่ง 4 เดือนเองเหรอครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ก็คือที่เขาเรียกกันคือเรียกนานแล้วว่าสันหลังมังกร
ใช่ค่ะ ถ้าคนท้องถิ่นเขาจะเรียกว่าสันแปรอย่างเงี้ยค่ะ
สันแปรแปลว่าอะไรครับ
มันเรียบอะค่ะ <laughs> อ่าใช่ค่ะ
อ๋อแปรแปรเรียบเรียบอะไรเงี้ยครับ
ผู้ใหญ่บ้านชอบพาเรียกสันแปร <laughs>
ด้วยบรรยากาศที่สร้างความอภิรมย์ให้กับผม ผมจึงนั่งพักที่นี่อยู่นาน การได้สัมผัสความอุดมสมบูรณ์และความสวยงามของธรรมชาติ มักจะช่วยให้ผมนั้นรู้สึกเป็นทุกข์น้อยลง พวกมันช่วยเยียวยาจิตใจและความรู้สึกที่โดดเดี่ยวของผม ผมกลับเข้ามายังภูทับเบิกและเข้าพักที่สวนสวรรค์ ข้างบนนี้ลมค่อนข้างแรงและอากาศก็ยังคงเย็น ผมเก็บของอาบน้ำและพักผ่อนอยู่ที่นี่ ช่วงเย็นอากาศเริ่มหนาวมากขึ้น ภูทับเบิกโดดเด่นมากในเรื่องทะเลหมอก ซึ่งผมเองก็หวังว่าในรุ่งเช้า ผมน่าจะได้เห็นทะเลหมอกภูทับเบิกแบบคนอื่นๆบ้าง ตะวันส่องฟ้าขึ้นมาแล้วในช่วงสาย น่าเสียดายที่เช้านี้ไม่มีทะเลหมอก โลกเราเต็มไปด้วยความไม่สมเหตุสมผล ใช่ว่าความพยายามจะให้ผลลัพธ์ที่ดีเสมอไป แม้บางครั้งความพยายามจะไม่ให้ผลลัพธ์ที่ดี แต่มันจะไม่มีทางสูญเปล่าแน่นอน ผมปักธงเอาไว้นานมากว่าจะมาเห็นที่นี่สักครั้ง แล้ววันนี้ก็ได้มาสักที ยังมีอีกหลาย bucket list และมันก็ยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในระหว่างที่เรายังคงหายใจ ผมว่าจะค่อยๆทำมันไปเรื่อยๆ เมื่อมีโอกาสได้ทำ ได้เวลาที่ผมจะต้องเดินทางกลับ และผมก็จะกลับไปสู่โหมดเดิม ชีวิตที่ยังต้องดำเนินต่อไป ซึ่งผมก็หวังว่าในภายภาคหน้าถ้ามีเวลาดีๆ ผมจะต้องออกเดินทางท่องเที่ยวอีกครั้ง แค่2 วัน 1 คืนก็ยังดี